นนโตขึ้นนนเป็นเจ้าชายให้เขาได้ไหม
แม้ว่าพรุ่งนี้เรายังไม่เจอพรุ่งนี้ทางมันยังไกล ขอเพียง
หายเหรอ ไม่อยู่เนี่ย เขาเห็นเพื่อนปะ ฮะ อย่างเดียวเอง
เป็นอะไรของแม่
โอ้โหมาตั้งนานแล้วนะ พูดมาดี
ตุกท้องอะนนท์
ถูกท้อง ไม่บอกไอ้นนท์อ่ะ
ทำไมนนท์ถามอย่างนี้อะ
ท้องกับใคร
ก็ท้องกับนนท์ไง
เกี่ยวอะไรกับนนท์ตุ๊ก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะแม้ในช่วงที่ผ่านมานะคะอุตสาหกรรมหนังไทยจะเป็นที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นนะคะหลายคนบอกว่าหนังไทยนั้นซบเซาในช่วงที่ผ่านมาค่ะแต่ดูเหมือนว่าหนังสั้นนะคะจะสวนทางกันนะคะโดยเฉพาะหนังสั้นที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันต่างๆนะคะให้น้องๆเยาวชนได้มีโอกาสโชว์ฝีไม้ลายมือนะคะในการผลิตหนังสั้นนะคะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรมีหนังสั้นเยาวชน4เรื่องนะคะที่เป็นหนังสั้นจากความตั้งใจดีๆของน้องๆนะคะสะท้อนเรื่องราวต่างๆในสังคมนะคะและศิลป์สโมสรได้รับเกียรติจากผู้กำกับนะคะและโปรดิวเซอร์ของภาพยนตร์ไทยนะคะคุณปรัชญาปิ่นแก้วค่ะสวัสดีพี่ปัดนะคะแล้วก็น้องๆอีก4คนนะคะที่ได้โอกาสในการผลิตหนังสั้นนะคะน้องคนแรกค่ะน้องสุธิตาปานสมสวยค่ะคนถัดมานะคะน้องวรรณชาติโออิกค่ะและอีกคนนึงนะคะน้องชยาพาลีค่ะและน้องพัชรดลบรรจงพินิจค่ะทั้งหมดจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนที่จะมาที่หนังสั้นนะคะถามที่พี่ปรัชนิดนึงนะคะ
ครับ
ตอนนี้ได้ยินข่าวมาหนาหูแล้วก็ตลอดเวลาเลยพี่ปรัชคะว่าหนังไทยโดยเฉพาะเรื่องอุตสาหกรรมภาพรวมเนี่ยดูน่าเป็นห่วงเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคะ
เป็นจริงครับ ถ้าวัดจากความสำเร็จทางด้านรายได้นะครับ คือหนังไทยช่วงหลังๆที่สร้างมาเนี่ยมีน้อยเรื่องที่จะสามารถมีแรงดึงดูดให้มีความน่าอยากดูเทียบเท่ากับหนังของต่างประเทศ
ค่ะ
คือหนังต่างประเทศที่มาฉายบ้านเราเป็นหนังที่ถูกเลือกมาแล้วว่าเป็นหนังที่มีความน่าสนใจ อยู่พอประมาณแล้วถึงมีโอกาสมาฉาย
ค่ะ
หนังต่างประเทศที่ไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะก็มีเยอะแต่เพียงแต่ไม่ได้ดึงมาฉาย
อืม
เพราะฉะนั้นคู่แข่งของหนังไทยก็คือหนังที่มีแรงดึงดูดที่ดี
ค่ะก็คือเราชนหนังฟอร์มยักษ์หนังบ็อกซ์ออฟฟิศ
หนังส่วนใหญ่
จากฮอลลีวูดอย่างนั้นเลย
หนังที่ถูกเลือกมาแล้ว
อืมแล้วคนในวงการหนังกันเองมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ยังไงกันบ้างคะพี่ปัด
ก็ มันปัญหามันมีหลายหลายด้านนะ
ค่ะ
หลายหลายอย่าง ส่วนที่ตัวหนังเองไม่มีแรงดึงดูดเพียงพอเนี่ยมันก็คือปัญหาอย่างหนึ่ง ปัญหามีหลายหลายมิติฮะมีเรื่องอื่นๆด้วย
อืม อือฮึแต่ดูเหมือนจะสวนทางกันจริงๆไหมคะสำหรับหนังสั้นเพราะเป็นกระแสที่มาแล้วก็เหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือว่าหนังสั้นบางเรื่องก็ทำรายได้ไม่น้อยเลย
ครับ หนังสั้นทำอะไรได้ผมไม่เคยได้ยินฮะ
ค่ะหมายถึงว่าหนังที่เป็นหนังอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่หนังสั้น
<laughs> คนละแบบกัน
หนังสั้นในโรงใช่ไหม
ค่ะหนังในโรงที่หนังฉายโรง
ก็คือจริงๆแล้วมันน่าตกใจนะคือ คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจภาพยนตร์มากขึ้น
ค่ะ
เด็กนักศึกษาหรือสาขาวิชานิเทศศาสตร์ถูก ได้รับการเลือกเรียนเยอะมากหรือคนที่ไม่ได้เรียนแต่ก็สนใจทำหนังสั้น ก็เยอะแยะ
อืม
แต่คราวนี้อนาคตของทุกคนก็อยากจะมีโอกาสได้ทำหนังใหญ่ผมคิดว่านะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะที่เมื่อกี้เราพูดว่าปัญหาหนังไทย มันมีปัญหาอยู่แต่ว่า
อ่า
มันไม่มีการถูกมาแก้ปัญหาอย่างจริงจัง อย่างที่ผมบอกว่าปัญหามันมาหลายหลายมิติ
อืม ค่ะ
คือภาครัฐบาลที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็ยังไม่ได้ช่วยแก้อย่างจริงจังด้วยแล้วเราก็จะไม่มีการวางแผนว่า
อืม
คนรุ่นใหม่เหล่านี้วันหนึ่งเขาจะอยากจะไปทำหนังใหญ่เนี่ยเขาจะทำอย่างไร
อืมฮึอืมฮึ
คือพูดง่ายๆคือปลายทางตลาดมันกำลังจะพัง
ค่ะ
มันแย่มากๆอยู่แล้วคนที่คนสนใจแล้วเด็กนักศึกษานิเทศศาสตร์จบปีหนึ่งหลายพันคนเนี่ยเขาจะเข้ามาอย่างไร ภาพตรงนี้
อืม
ไม่เคยรัฐบาลไม่ได้มองเห็น
ค่ะถามที่น้องๆสี่คนกันบ้างดีกว่านะคะน้องๆนี่ที่วิทยาลัยนี่คือน้องๆเรียนสาขาอะไรคะ
สาขาดิจิตอลมัลติมีเดียครับ
ดิจิทัลมัลติมีเดียนะคะแล้วส่วนใหญ่คือทุกคนมีความฝันอย่างที่พี่ปัดบอกไหมว่าอยากทำหนังโดยเฉพาะหนังใหญ่อ่ะมาที่น้องกี้ก่อน
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะอ่ะแล้วคนอื่นๆล่ะคะน้องเบสน้องอาร์มน้องก๊อตว่าไง
ก็มีความฝัน
มีครับ
แล้วมีเด็กอย่างนี้อีกเยอะเลยนะคะพี่ปัดที่ฝันอยากจะทำหนังใหญ่ในขณะที่พี่ๆเนี่ยนั่งรู้ปัญหากันอยู่ว่าปัญหาของหนังใหญ่คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราพักปัญหาของหนังใหญ่มาที่หนังสั้นที่น้องๆได้มีโอกาสได้ทำกันบ้างนะคะทั้งหมดนี่คืออยู่ปีไหนอะไรยังไงกันคะ
ครับ
ปวช3ค่ะแล้วมีพี่ปวส2คนนึง
ปวช 3 แต่ว่าก็คือเป็นโอกาสที่ดีเลยของเราเพราะว่าเราได้มีโอกาสทำหนังสั้น ของเราเองใช่ไหมคะแต่ละคนทำเรื่องอะไรยังไงบ้างอ่ะน้องกี้
ของหนูทำเรื่องความเหมือนที่แตกต่างค่ะ
ค่ะ คนถัดมาค่ะน้องเบส
เรื่อง ทำเรื่องหลอกครับ
น้องอาร์ม
ของผมเรื่องไวๆครับ
ค่ะแล้วก็น้องก๊อต
ทำเรื่องบทเรียนครับ
ค่ะทั้งหมดคือเรื่องราวนี่คือแต่ละคนช่วยกันคิดหรือยังไงคะหรือได้โจทย์มา
ก็คือจะเป็น ของโครงการคลอดเกิดแน่ถ้าแน่จริงครับ ก็คือจะเป็นการให้นักศึกษาครับได้มีประสบการณ์ในการทำหนังจริงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ได้ให้โจทย์มาก็คือให้จับกลุ่มเป็น3คนครับออกไปหาหน่วยงานที่เราจะทำหนังสั้นเพื่อให้หน่วยงานนั้นรับไปใช้เผยแพร่ในทางสื่อต่างๆด้วยครับ
อืม ตอนนี้ค่ะพี่ปัดคะดูเหมือนว่า หลายคนเนี่ยจะมาช่วยในการสนับสนุนน้องๆ
ครับ
ทำหนังสั้น
ครับ
เยอะขึ้นนะคะ
ครับ
พี่ปัดว่าเป็นเพราะอะไรคะเพราะหนังสั้นมันเป็นสื่อที่ผลิตง่ายเข้าถึงง่ายหรือยังไงคะ
เพราะภาพยนตร์เป็นสื่อที่ทรงคุณภาพที่สุด
ค่ะ
ครับแล้วก็รัฐบาลก็เคยเห็นข้อนี้นะครับว่าภาพยนตร์เป็นสื่อที่ทรงคุณภาพที่สุดแต่รัฐบาลยังไม่ได้ช่วยอย่างจริงใจ
อืม
อย่างจริงจัง แล้วก็การที่น้องๆหลายคนสนใจเนี่ยคนในวงการหนังทุกคน เราก็ ชอบอยู่แล้วเราก็จะรู้สึกว่าอยากสนับสนุนอยู่แล้วอยากให้เด็กรุ่นใหม่มีไอเดียใหม่ๆ
ค่ะ เห็น ค่ะเห็นทุกๆทุกๆโปรเจกต์เลยหลายโปรเจกต์เลยถ้าเกิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่ติดต่อไปที่คนในวงการหนังจะได้รับความร่วมมือ
ครับ
อย่างดีมากๆเลยคือพี่ๆเต็มใจแล้วก็อยากจะสนับสนุน
ครับ ใช่ครับ
น้องๆในเรื่องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แม้ว่าเราปลายทางเราจะเห็นว่า
แต่ ทั้งที่ยังเป็นอาชีพไม่ได้
อืม
เขาพยายามแนะนำน้องๆพยายามช่วยเขาทุกวิถีทาง
แต่ว่า
แต่ในส่วนของผมที่ได้มีโอกาสเป็นกรรมการหนึ่งอยู่ในสมาพันธ์ของภาพยนตร์หรือว่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกับหน่วยงานรัฐบาลก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
เจาะปัญหากันพูดปัญหากันหาทางออกของอุตสาหกรรมเพื่อจะรองรับ
อืม
น้องๆเหล่านี้